มาค่ะ นี่คือจักรพรรดิโห ชื่อก็จักรพรรดินะคะ คือสูงสุดแล้วนะคะ เด่นแล้วนะคะ นี่คือโปรไบโอติก ซึ่งมันคือโปรไบโอติกคืออะไร คือใบพลูคาวนะคะ ซึ่งต้องไปบ่มให้มันเอาดึงดูดจุลินทรีย์โปรไบโอติกออกมาให้ได้นะคะ โดยการนะคะ ไปบ่ม 8-12 เดือน ถึงจะได้โปรไบโอติกออกมา แล้วเราก็มาใส่สมุนไพรอีก 30 กว่าชนิดเพื่อดูแลคุณนะคะเขาเรียกคะเสริมสร้างภูมิต้านทานเหมือนป้องกันนะคะเบาหวานไขมันนะคะ ให้คุณหรืออะไรก็แล้วแต่ในร่างกายคุณที่มันเสื่อมแล้วมันโทรมแล้วคุณจะต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดแต่นะคะ ตอนนี้โควิดมา เพราะฉะนั้นคุณต้องสร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเอง อะไรก็ได้ที่ทำให้เราร่างกายแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บไม่เข้าหาคุณนะคะ เพราะฉะนั้นจงจำไว้ว่าเรามาสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายดีกว่าไหม ถ้านะคะเป็นแล้วมันรักษาหายยาก แต่ถ้าสมมติว่าเรามีภูมิต้านทานโรคภัยไม่หาเรา เราจะแข็งแรงไปตลอดชีวิตนะคะ <laughs> โอเค เพราะฉะนั้นใครที่มองหา สินค้าดีๆสักตัวหนึ่ง พี่แนะนำเป็นจักรพรรดินะคะ ตัวนี้ดีมากนะคะ ดร.เพิ่มพงษ์เป็นผู้คิดค้นนะคะ ลองไป search ดู ดร.เพิ่มพงษ์คือใคร ดร.เพิ่มพงษ์นะคะ โอเคเนาะ นี่ค่ะขวดใหญ่มากนะคะ นะคะ และใครที่อยากจะกินแล้วสามารถสั่งซื้อหรือนะคะ ทักนะคะ มาทาง inbox หรือทางไลน์หรือทางอะไรก็ได้ เดี๋ยวแปะไว้ให้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาที่ 1,290 บาทนะคะ โอเคเนาะ ไปแล้วจ้า กินได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ กินได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ยกเว้นเด็กและสตรีมีครรภ์ห้ามรับประทาน โอเคเนาะ ไปแล้วจ้ะ